ป้าไปไหนมา
หนูมาหาผักบุ้งและเขาบอกว่าเขาจะชวนหนูมาเก็บผักบุ้งแต่เขามาเอากระเป๋าตังค์หนูไปหมดเลย
อ้าว
แล้วก็มาปล่อยหนูทิ้งเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหน
กำลังงีบหลับกลางวันอยู่นะ ได้ยินเสียงคนจัดสวน เขาตะโกนไล่ใครก็ไม่รู้ ก็เลยออกมาดูนะ ก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดิน ผ่านทางหน้าบ้านไปตรงนู้น ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครแล้วเขามาหาเรื่องอะไร ธุระอะไรนะ เดี๋ยวจะขับรถตามไปดู ป้าไปไหนมา
หนูมาหาผักบุ้งและเขาบอกว่าเขาจะชวนหนูมาเก็บผักบุ้งแต่เขามาเอากระเป๋าตังค์หนูไปหมดเลย
อ้าว
แล้วก็มาปล่อยหนูทิ้งเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหน
อ้าวแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หัวเข่าอะค่ะ โรงเรียนหัวเข่าอะจ้ะ
โรงเรียนหัวเขาเข้าไปซอยรางน้ำมาเหรอ
ใช่นั่นอะพี่สาวหนูอะเป็นอบตอยู่ที่นั่นนะจ๊ะ
อ่า
พี่หนิวอะ
เมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เมาหนูไม่ เขาก็
เสียใจ
ใช่กระเป๋าตังค์หมดเลยอะ
อืม
ลูกหนูเพิ่งส่งมาให้เจ็ดพันอะ
อ้าว
หมดเกลี้ยงเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวมาชวนไปเก็บผักบุ้งนะแล้วเขามาปล่อยที่เนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ตรงไหนเนี่ย
อ้าว
หนูก็กลับไม่ถูกอะจ้ะ เพราะหนูไม่รู้จักตรงนี้อะจ้ะ
อืม โอเคไปขึ้นรถ แล้วเดี๋ยวไปส่ง ไปส่งตั้งวัดหัวเขานะไอโรงเรียนวัดหัวเขานะ
จะไม่ต้องถึงนั่นเลยจ้ะ
เอาเดี๋ยวไปส่งแถวนั้นน่ะ
จ้ะขอบคุณชอบเก็บ
เขาชื่ออะไรนะผู้หญิงอะ
สังเวียนน่ะจ้ะ
แล้วไปรู้จักเขาได้ไง
เขาไปหาผักบุ้งแถวบ้านหนูจ้ะ
อ่าจะไปแจ้งความไหมเนี่ย
ไอ้ และเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผัวหนูมาก่อนผัวหนูอยู่วงน้องน้อยนะตาสินน่ะผัวหนูเขาก็บอก
เออ
อย่าไปเชื่อใครนะต้อย
เออ
แต่หนูเป็นคนที่ใจอ่อน
อืม
คือเขาไม่มีกินหนูก็เออเดี๋ยวซื้อให้กินนะจะกินอะไรหนูก็พูดอย่างเงี้ยจะกินอะไร
อืม แล้วไม่ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนเขาพามาก็มาก็เขาเขาเอารถอะไรมาล่ะ
เออเขาก็มากับเขา รถเก๋งอะจ้ะ
รถเก๋งด้วย
รถเก๋งสีขาวอะจ้ะ
เอา
แล้วก็พอไอ้นั่นปุ๊บก็บอกเดี๋ยวเอาตังค์มาก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้หนูว่าให้ไปหมดอะ
ไปให้เขาได้ยังไงอะตังเรา แล้วพกมีเงินเยอะแยะพกเงินเยอะได้ยังไงอ่ะ
ไหนลูกหนูส่งมา
เออ เก็บไว้ในธนาคาร เราพกติดตัวไว้เยอะทำไม
ความใจดีไงความใจดีของหนู
มันว่าใจดีไม่ใจดีไม่เกี่ยวหรอกเรามีเงินเยอะเราต้องเก็บไว้ในในธนาคารค่อยๆถอนออกมาใช้แค่จำเป็น ไม่งั้นเก็บไว้ที่บ้านมันเอาพกติดตัวมาเยอะ
ปกติเขาก็หนูไม่เคยไม่เคยพกตังค์นะ
แล้วไปให้เขายังไง
เขาบอกเดี๋ยวเอาไปซื้อของให้แล้วก็เอาไปซื้อ
อ่าไป
เดี๋ยวไปซื้อของมาขายเนาะต้อยเอาซื้อไอ้นู่นไอ้นี่มาเนาะเราจะได้เงินเยอะๆนะต้อยเออความที่หนูใจดีหนู เออเออคงไปซื้อมาได้เยอะเนาะหนูก็ว่าดีหนูไม่ถอดแหวนวงเนี้ยให้เนี่ย เขาบอกว่าถอดแหวนวงเนี้ยแต่ถอดแหวนมันถอดยากวงเนี้ย เขาบอกถอดสิต้อยว่ามันถอดไม่ได้หนูว่าอย่างเงี้ย
บ้านอยู่แถวโรงเรียนวัดเอ่อหัวเขา
จ้ะอยู่ฝายน้ำล้นนะจ๊ะ
แถว
ออกทางหนองสีนวลนะจ๊ะ หนูว่าไม่ไม่ไม่คิดเลยนะหนูก็ไม่ก็กลับไปถูกเลย
ที่เนี่ยที่ไหนรู้ไหมเนี่ย
กลับไม่ถูกเลย
อันเนี้ยถึงถึงที่ไหน
รู้อันเนี้ยหนูรู้ เนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
ที่บ้านหนูแล้วเนี่ย
ใช่ที่ไหนเหรอ
เนี่ยมันเป็นไอ้ ถนนแดงเนี่ย
อ่า
ใช่อันเนี้ยถนนแดง
ถนนแดงอ่า
ถนนแดงเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวเลี้ยวไปตรงนี้ปุ๊บก็ แล้วก็ แต่ตรงเมื่อกี้อ่ะหนูไม่รู้เลยว่า หนูจะกลับยังไงอ่ะ
โคกกระดีเมื่อกี้เนี่ยที่ไปเรียกที่หน้าบ้านน่ะน่ะ
นั่นแน่ นั่นแน่หนูจะกลับยังไงหนูยัง
โคกกระดี
หนูยังคิดเลยอ่ะ
กำลังหลับหลับอยู่เลยเห็น
โอ้
คน คนงานตะโกนไล่อยู่ก็เลยตื่นออกมาดู
นั่นแหละ หนูก็กลับไม่ถูกเลยอ่ะ หนูก็บอกกูจะกลับบ้านกูยังไงวะบอก
สรุปแล้วคือเมา
เดี๋ยวตรงเนี้ยเนี่ยโอ้ยหนูเมาหนูกินนิดเดียวหนูก็เมา
อืม อืม กินนิดนึง
เนี่ยเลี้ยว
ไปไปมามาบอกว่า
เนี่ยเลี้ยวตรงเนี้ยเลี้ยว
บอกว่าเขาเขาชวนมาเอ่อกินเหล้า
ใช่เขาบอกว่า
เมื่อกี้บอกชวนมาหาผักบุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ใช่เขาบอกว่า
สรุปแล้วเอายังไงกันแน่มาเก็บผักบุ้งหรือมากินเหล้ากันแน่
เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งก่อนไปเก็บผักบุ้งก่อนนะต้อย
เอ้ย
แต่เหล้าอ่ะหนูไม่อยู่ในกระเป๋าหนูกักนึง
อืม
เออหนู
สรุปแล้ว
ได้
สรุปแล้วมางานบวชแล้วเมา
ใช่ ใช่
แล้วเขาก็ชวนขึ้นรถมา
ใช่
ไม่ได้มาเก็บผักบุ้งหรอกมางานบวชกัน
ใช่ เขาเอามาทิ้งเลยอ่ะ
แล้วก็เมากัน
แล้วเอากระเป๋าตังค์หนูไปอ่ะ
และไอ้ที่เก็บผักบุ้งนี่คือโกหก
เขาก็ไม่ให้หนูไม่ให้หนูหาผักบุ้งเลยเขาบอกลงตรงนี้ก่อน เอ้าหนูนึกใจกูลงตรงนี้แล้วกูจะกลับยังไงวะกูก็คิดในใจ
อืม อืม
เอาเบอร์โทรศัพท์ผัวกูก็ไม่มี
อืม
อืม
สรุปแล้วก็คือมางานบวชแล้วก็กินเหล้าเมาแล้วเขาก็ติดรถมากับเขา
ใช่ ไอ้อะไรนะโคกโคกโคก
เขาใบไม้
นั่นแหละ แล้วเอาหนูมาทิ้งไว้แต่หนูก็ไม่ถือมา
ทิ้งไว้โคกกระดี
นั่นแหละแล้วก็ปล่อยหนูทิ้งเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เอากระเป๋าตังค์หนูไปด้วยบัตรประชาชนก็อยู่ในนั้นน่ะ
อืมอืม
แต่หนูจำหน้าได้งั้นเนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยโต
นามสกุลอะไรนะ
โตลำจ้ะ
อืม
เนี่ยแถวเนี้ยบ้านหนูหมดเนี่ยเนี่ยพี่วีเนี่ยโตลำหมดเนี่ยเนี่ย
รู้ไหมรู้จักไหมนี่ยายแต๋วเนี่ย
รู้
ขายกระเพาะปลาเนี่ย
ใช่รู้ ใจร้ายมากเลย ยายเสริมนี่ก็ญาติหนู
เอาไปทางไหนเลี้ยวไปทางไหน
เลี้ยวทางขวา
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก็ได้ขวาก็ได้จ้ะ ถึงบ้านเหมือนกัน ทั้งขวาทั้งซ้าย หานี่ เดี๋ยวต้องไปแจ้งความ เพราะบัตรประชาชนอยู่กับเขา
เลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวนี่ทางนี้ก็ได้ออกเรียน
เลี้ยวนี่เราไปออกนู่นเลยทุ่งนานู่นเลย
เออทุ่งนาได้จ้ะ ออกได้จ้ะ หนูอ่ะหลานยายกลมอ่ะ หลานตาหลงอ่ะ หนองซีนวลอ่ะ ญาติหนูทั้งนั้นแหละ แต่หนูเจ็บใจที่มันเอาหนูไปทิ้งไว้
อืม
เพราะหนูไม่เคยไปแถวนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่าตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนหนูยังกลับไม่ถูกเลย
อืม อืม
เพราะหนูไม่เคยไปไง หนูไม่เคยไปแถวนั้นน่ะ เสียใจทำเราได้ บอกเราเดี๋ยวไปนู่นไปนี่นะอืมอืมเอากระเป๋าตังค์ไปด้วย
อ้าวนี่ไปไหนเลี้ยวนี่หรือเปล่า
เนี่ยเลี้ยวทางนี้จ้ะ
ฮะ
เนี่ยเลี้ยว
เลี้ยวนี่อะ
จ้าจ้า
เลี้ยวนี่หรือตรงไป
จ้าเนี่ยเลี้ยวนี่จ้า ใจดำมากเลย หนูกลับไม่ถูก เพราะหนูไม่รู้จักเขตนั้นน่ะหนูว่าไม่เลยไม่รู้จะไปทางไหนไง หนูก็เลย เผื่อคนมีคนใจดีก็เออหนูก็ อืมเผื่อใครเขาก็กลัวหมดอะเนาะ เขาก็กลัวกันทั้งนั้นแหละ
ก็เห็นเมามาไงแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านน่ะ
ใช่ เพราะหนูก็ไม่รู้จะไปทางไหนไง
คนงานเขาก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไร
อืม
เขาก็ไล่ออก
อืม
นอนหลับอยู่ได้ยินเสียงก็เลยเอาลุกมาดู ใครวะ
เขาก็กลัว
ตรงไปไกลไหมเนี่ย
ตรงเลยตรงเลย
อันนี้โรงเรียนนะเรื่องอะไรเนี่ย
บอสซื้อเหล้ามาให้ด้วยเด้อ
อ้าว อ้าว กินเหล้าต่ออีก
วงนกน้อยไม่เป็นไรตรงไปเลยเนี่ยพี่น้องหนูหมดเนี่ยตั้งแต่บ้านสีชมพูเนี่ย คนนี้เป็นอสม เนี่ยสีชมพูนะ พี่หลิวเป็นอสม เนี่ย
เนี่ยรู้ไหมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวจะ
จับ เฮ้อไม่เป็นไรจำเนียนเพียรทวีผลลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่สาวกูเนี่ย
อืม
ทักได้เลยเนี่ย เนี่ยทักได้เลย เปิดได้เลย พี่เหลียว คนเอาหนูไปปล่อยนู่นน่ะ เอาหนูไปตบตบตบเอาทรัพย์อ่ะเอากระเป๋าตังค์หนูไปหมดเลยอ่ะ ไปตรงไหนก็ไม่รู้ เนี่ยถามเขาดิเนี่ยเขาพามาส่งอ่ะ หนูไม่รู้จัก พาหนูไปตบทรัพย์นู่นน่ะ
รู้จักใช่ไหมคนนี้ใคร
อ่ะ
ใคร
น่ะเนี่ยรู้จักกันใช่ไหม
คนนี้ญาติผมเองครับ
อืม
เขาไปตะโกนเดินเข้าไปในบ้านที่โคกกระดี่นู่น บอกว่ามีคนพาพาไปทิ้ง
เขาเอาหนูไปตบที่นู่นน่ะ
ใคร
ไม่รู้จัก
เอาแล้วไปกับเขาได้ไง
ก็เขาบอกว่า
นั่นน่ะก็ยังว่าอยู่เนี่ย
เขาจะให้เอาไปเอาผักบุ้งแล้วก็จะไปเก็บผักบุ้งกับเขา
บอกเงินเจ็ดพันหมดเลยขโมยไปหมดเลยเอาไปหมด
แล้วก็ แล้วก็เอาเอาบัตรประชาชนแล้วก็เอาตังไปหมดเลย
ตังอะไรตังอะไรเงินอะไรตั้งเจ็ดพัน
ตังค์นะ
มีอะไรตั้งเจ็ดพัน
น้ามีตังค์
เขาบอกลูก
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวขับขึ้นมาบนเดี๋ยวเผื่อรถก็เข้า
ส่งให้ เออเอามาส่งบ้านแล้ว คนเราสมัยนี้ เนอะไว้ใจยาก <laughs> นี่ยังชินขับเลนอเมริกาอยู่เนี่ยไปชิดข้างขวา